13 เดือน 8นี่มันวันเกิดของเฉียนหลงหงลี่ไม่ใช่เหรอ ใครกันแน่ที่เกลียดแค้นมากขนาดนี้ อยากให้ร้ายข้าเพียงนี้ ถูกพบเมื่อไหร่ต้องถูกตีตราว่าใช้ไสยศาสตร์มาทำร้ายฮ่องเต้เป็นแน่ มามา ท่านมีอะไรจะพูดไหม
จะโทษข้าก็ไม่ได้ใครให้เจ้ามีเรื่องกับคนที่ไม่ควรมีล่ะ
ฮะ ข้ามีเรื่องกับใครงั้นเหรอ วิชายาเสริงเป็นของต้องห้ามในวังนี้ ถ้าข้าเอาเรื่องนี้ไปบอกฮองเฮาเมื่อไหร่ คิดว่าจุดจบของมามาต้องไม่ดีแน่
หวันจิน แกนางทาสสารเลว แกกล้าลงมือกับนายหญิงน้อย
ใต้เท้าอาลีกุลไว้ชีวิตข้าเถอะข้าน้อยเพียงได้รับคำสั่งจากนายหญิงหน้าทานางเป็นหลานของรุ่ยกุ้ยเหลินข้าก็ขัดคำสั่งนางไม่ได้
นางอีกแล้ว
ทำไมเหรอ หน้าถ่ายยังมีความผิดอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง เจ้ายังจำครั้งก่อนที่มีขันทีลบหลู่เจ้าได้ไหม คนที่ซื้อขันทีคนนี้ไว้คือหน้าถาชิงเหลียน แต่ดูเหมือนว่า ชายชุดดำคนนั้นจะไม่ใช่พวกเดียวกัน